MY SNAXX ด้วยนะคะ
ฝรั่งทอดที่โคตรอร่อย
My Snack สามรสชาติ แล้วก็มีในลังนู่นเลย มีรส sea salt รส sour cream cheese แล้วก็รสบาร์บีคิว มาชิมกันพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมกดเลยรส sour cream cheese อืม อร่อย แม่ลองดู กี่คะแนนเต็มสิบมันให้สิบเลย ชอบมาก อืม อืม โคตรอร่อย อันนี้ไม่อวย อันนี้ของแท้ เฮ้ย คือผมอ่ะเป็นคนที่ คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบกินชีสมากเลย คือถ้ามีแบบว่าอะไรรสชีสคือชอบหมด โอ้โหดู อืม อืม
อืมได้เลย
อร่อยจริง
อืม เออ ไป
อืม
เอานั่นนี่ เป็นไงอ่ะ
หล่นไปแล้วนี่คือสิ่งที่ได้ ดูยังใหญ่อยู่เลย เนี่ยขนาดทำหล่นยังใหญ่อ่ะ อืม
ป้ายสามห้าด้วยนะเก่ามาก
อันนี้รสเกลือทะเลแต่จะติดหวานนิดหน่อยหน่อย
อืม
มันติดหวานใช่ไหม
อืม ก็ได้อยู่อ่ะ
รอดู
อืมไม่กลิ่นนะ ไม่กลิ่นอะไร
เฮ้ย
ตอนนี้เป็นหวัดไม่ได้กินอ่ะ
ละเอียดมาเลย
นี่นะ
ใช่ไงสามารถ
ไปนี่ เพราะว่า ขายยี่สิบ
มันมีความเค็มๆมันๆอ่ะ แล้วก็ติดหวาน
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ My Snack รสบาร์บีคิวมาแล้ว อันนี้พี่ผมกินอยู่ อืมกลิ่นหอม
อืม
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดเลย
ล่ะเราดู
รสรสดั้งเดิม
อืม เฮ้ย อร่อยกว่า อร่อยอร่อยกว่า เนี่ยอร่อย